สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม pgr นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการเล่น Lamia เบื้องต้นกันนะครับผมว่าควรจะต้อง combo skill ยังไงเล่นยังไงนะครับผมแล้วก็การจัด memory การจัดทีมเบื้องต้นนะครับในส่วนของช่วงแรกนะครับผมเราจะมาอธิบาย skill ของ Lamia กันก่อนนะครับผม Lamia เนี่ยจะมีทั้งหมดสองโหมดด้วยกันเนาะก็จะมีโหมดร่างนางเงือกแล้วก็โหมดร่างคนปกตินะครับผมในส่วนของโหมดคนนะครับผมจะใช้ skill ได้แค่เพียงสองสีเท่านั้นนะครับผมก็คือสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าตามนี้เลยนะครับในส่วนของ skill สีเหลืองนะครับผมจะสร้าง damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับโตขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ปัดลงมานะครับผม ในส่วนของ skill orb เหลืองนะครับผมถ้าเรากดแบบหนึ่ง orb หรือว่าสอง orb นะครับผมตัวของ Lamia ก็จะสไลด์ขึ้นแบบนี้นะครับผม นี่เนาะต่อมาในส่วนของ orb สีฟ้านะครับผม orb สีฟ้าเนี่ยจะสร้าง damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับเสกน้ำขึ้นมารอบๆนะครับผมแล้วก็ยิงประมาณนี้เลย นะครับต่อมาก็จะเป็น core passive ของ Lamia นะครับผมในร่างมนุษย์เนาะ core passive ของ Lamia วิธีการใช้งานนะครับผมก็คือการกด skill อะไรก็ได้ครบสาม orb นะครับผมหรือว่าจะเป็น orb ในโหมดร่าง Matrix ก็ได้นะครับผมก็จะมี skill ด้านขาวเอ้ย skill สีขาวตรงนี้ด้านขวามานะครับผม ต้องบอกว่าก่อนว่าเออ skill ของตัว Lamia นะครับผมตัวของขั้นแรกเนี่ยเวลาใช้งานแล้วนะครับมันจะสร้าง damage ให้กับตัว Lamia ด้วยหนึ่ง damage แล้วก็จะชะงักการโจมตีของ Lamia ด้วยนะครับผมแต่ skill นี้เนี่ย Lamia สามารถที่จะกดหลบได้นะครับผมแล้วก็เข้าโหมด Matrix ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่ง skill นี้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับ skill คลื่นตรงนี้เนาะ นะครับเพราะว่ามันขัดจำกัดการทำ damage ของ Lamia นั่นเองนะครับผมต่อมาใน skill ขั้นที่สองของ Lamia นะครับผมก็จะเป็น skill แบบนี้นะครับผมอันนี้เราต้องเก็บ orb ก่อนนะครับผมให้ครบหก orb นะครับผมนี่มาใช้ orb แล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับผม skill ขั้นที่สองเนาะเมื่อกดใช้งานแล้วนะครับผม Lamia จะทุบพื้นนะครับผมแล้วก็จะสร้าง damage แบบนี้นะครับผมเวลาการเก็บ orb นะครับผมหรือว่าการเก็บแต้มไอ้ skill ตรงนี้เนี่ยจะต้องสังเกตตรงด้านล่างตรงคาถาตรงนี้นะครับผมเมื่อเวลาเรามีการใช้งาน skill นะครับผมหนึ่ง orb skill เนี่ยจะเท่ากับสิบแต้มนะครับผมถ้าเราจะใช้งาน skill ให้ครบเนี่ยเราต้องเก็บทั้งหมดหกสิบแต้มด้วยกันนะครับผมตามนี้เลย นะ นี่นะครับผมเมื่อไม้ตัวนี้มันเต็มแล้วนะครับผมเราจะสามารถใช้ skill ขั้นที่สองได้นะครับผม นี่ นะครับประมาณนี้เนาะต่อมาในโหมดของร่าง ulti นะครับผมโหมดร่าง ulti นะครับผมก็จะเป็นการเข้าสู่ร่างนางเงือกนะครับผมในส่วนของ Lamia ร่างนี้เนี่ยจะสามารถใช้ skill orb สีแดงได้นะครับผมโดย skill สีแดงเนี่ยจะสร้าง damage อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับยิงขึ้นไปประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของ Lamia เนี่ยจะมีขั้นเพิ่มมาอีกหนึ่งขั้นนะครับผม skill orb ขาวตัวนี้เนาะก็จะเป็นขั้นที่สามนะครับผมประมาณนี้นะครับตัวขั้นที่สามเนี่ยจะสร้าง damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ลืมบอกนะครับผม วิธีการใช้งาน skill ของ Lamia ในขั้นที่สามเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถกด orb นะครับผมสับ orb ได้เลยนะครับผมเก็บเกจตรงนี้นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ นี่เมื่อกดขั้นที่สองตรงนี้ก็จะเป็นเกรดขั้นที่สองนะครับแล้วเมื่อกดขั้นที่สามนะครับออฟตัวสีขาวตัวนี้เนี่ยก็จะอัปเกรดเป็นขั้นที่สามนั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ skill เพิ่มเติมก็คือการกดค้างนะครับผมเพื่อโจมตีพิเศษตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะกด ulti ต่อได้เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะทำ damage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยที่ว่าตัวของทีมมืดนะครับผมเนี่ยผมมีทีมไม่ค่อยครบนะเพราะฉะนั้นผมจะสอนวิธีการ combo Lamia แบบนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็คือวิธีการเล่น Lamia คร่าวๆนะครับผมให้เราเนี่ยเอา Lamia ลงมาบนสนามเนาะใช้ skill ของ Lamia ในสองขั้นนะครับผมขั้นที่สามเอ้ยขั้นที่สองนะครับผมก็คือสีขาวตัวนี้นะครับเมื่อเรากดใช้งานแล้วนะครับผมเกรด ulti ของเราเนี่ยก็จะมาทันทีนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดใช้ skill อะไรก็ได้นะครับผมจำนวนทั้งหมดเก้า orb ด้วยกันนะครับผมเนี่ยให้มันใช้ขั้นที่สามตัวนี้นะครับเออ skill สีขาวขั้นที่สามนะครับ เมื่อกดใช้งานแล้วนะครับผมแล้วเราก็กดค้างหนึ่งทีนะครับผมเพื่อทำ damage พิเศษแล้วก็กด ulti นะครับผมทำ damage อีก สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวของ Lamia เนี่ยการ combo เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับผมก็แค่กด orb อย่างเดียวนะครับแต่ความยากของ Lamia เลยก็คือเวลาที่เล่นตามความด่านปกตินะครับผมมันจะเก็บ orb ค่อนข้างยากเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องบริหารจัดการ orb ให้เป็นนะครับผมต่อมาในการจัดตำแหน่งทีมนะครับผมเวลาที่ผมเล่นเนี่ยผมก็จะเอาเซเลน่าเนี่ยมาไว้ในส่วนของตัวแรกนะครับผมก็คือตัวสีแดงนะครับแล้วก็ตั้งเซเลน่าเนี่ยเป็นตัวสตาร์ทนะครับผมอาจจะเอาให้เซเลน่าเนี่ยลงมาบนสนามก่อนตัวแรกนะครับต่อมา Lamia เนี่ยก็จะตั้งเป็นสีเหลืองนะครับผมแล้วก็ใส่ leader นะครับผม สาเหตุที่เราต้องเอา Lamia เป็น leader เนี่ยก็เพราะว่า Lamia เนี่ยจะบวก damage ธาตุมืดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก เอ ที เค อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลยนะครับเราจะตั้ง leader เป็นตัวนี้เนาะ skill leader นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่สามนะครับผมก็คือคาเรนนะครับผมแต่ปัจจุบันเนี้ยผมไม่มีนะครับก็จะใช้เป็นตัวของวิลล่าไปแทนนะครับแต่ถ้าใครมีคาเรนก็เอาคาเรนมาเล่นได้เลยนะครับผม หลังจากที่มาบนสนามแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยผมจะสอน rotation คร่าวๆนะครับผมอาจจะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในทีมของผมเนี่ยไม่ได้มีคาเรนนะครับก็หลังจากที่เราเอาเซเลน่ามาบนสนามใช่ไหมผมก็จะใช้ skill สักนิดหนึ่งนะครับผมหลังจากนั้นผมก็จะเอาตัวของ Lamia ลงมาบนสนามนะครับใช้ orb นะครับผมนี่ ใช้ orb ขาวเสร็จแล้วเราก็กด ulti ได้เลยนะครับกด ulti เสร็จแล้วนะครับผมให้เรากดใช้งาน skill นะครับ ในส่วนของตอนแรกนะครับผมถ้าเรายังมี orb ไม่พอเนี่ยเราสามารถที่จะกด gen orb ไปก่อนได้นะครับผมนี่อันนี้ผม gen เสร็จแล้วเนาะใช้ skill ที่สามนะครับผม นี่ แล้วก็กดค้างนะครับแล้วก็ตามด้วย ulti นะครับ ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นผมก็จะเอาเซเลน่าเอ้ยไม่ใช่เซเลน่าคาเรนนะครับผมจริงๆผมไม่มีคาเรนเนาะผมก็จะใช้วีล่าไปก่อนนะครับแต่ถ้าใครมีคาเรนก็เอาคาเรนลงมาได้เลยนะครับผมหน้าที่ของคาเรนเนี่ยจะทำหน้าที่ในการลดเกราะศัตรูนะครับแล้วก็ทำ damage ไปด้วยในตัวนะครับ หลังจากที่ผมเล่นคาเรนแบบปั่นเสร็จแล้วนะครับผมผมก็จะเอาเซเลน่าลงมานะครับ เซเลน่าเนี่ยผมจะวนให้ใช้ ulti ได้หนึ่งครั้งนะครับผมพอใช้ ulti ได้แล้วนะครับก็ จะอัญเชิญตัวของ Lamia ลงมาบนสนามต่อนะครับ Lamia มาเสร็จแล้วปุ๊บกดใช้ skill นะครับผมให้สามารถที่จะใช้ skill ขั้นที่สองของ skill ขาวได้นะครับแล้วก็กด ulti ต่อเลยนะครับ Rotation ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเราก็กดใช้ skill นะครับ นี่รอให้ถึง skill ขั้นที่สามของออฟขาวนะครับผมกดใช้งานนะครับกดค้างนะครับแล้วก็กด ulti นะครับผมแค่นี้นะครับอันนี้ก็จบละหนึ่ง rotation นะครับผมแล้วเราก็อัญเชิญอีกตัวหนึ่งลงมาบนสนามเลยนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับผมอันนี้ผมมีแค่รีวีล่านะครับผมเพราะฉะนั้น rotation เวลาเล่นเนี่ยมันอาจจะตะกุกตะกักนิดหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นคาเรนเนี่ยมันจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับผม rotation มันจะ smooth เลยต่อมาก็จะเป็น Evolution Effect นะครับผมใน Evolution แรกนะครับก็คือ เอส ห้า เนาะ เอส ห้า เนี่ยเวลาที่เราใช้งาน skill ออฟขาวของ Lamia ในขั้นที่สองหรือว่าการกดคลิกค้าง Lamia ในโหมดร่างนางเงือกนะครับผมจะ trigger คิว ที อี เพื่อนร่วมทีมขึ้นมาทันทีนะครับผมอันนี้เวลาที่เราใช้งาน คิว ที อี เพื่อนร่วมทีมเนี่ยปกติเราจะต้องกดออฟเขียวออฟฟ้าออฟแดงสับออฟใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเรามีใน เอส ห้า เนี่ยเราสามารถที่จะกดออฟขาวในขั้นที่สองหรือว่ากดคลิกค้างในโหมดร่างนางเงือกเนี่ยก็จะ trigger คิว ที อี ได้ทันทีนะครับอันนี้ก็ดีมากๆนะครับต่อมาในร่าง Double S นะครับผมเวลาที่เราสลับ Lamia ลงมาบนสนามแล้วนะครับผม Lamia เนี่ยจะได้รับออฟขาวเนี่ยขึ้นมาหนึ่งขั้นทันทีนะครับอย่างสมมติว่าตอนแรกคุณมี Lamia ในออฟขาวเนี่ยขั้นที่หนึ่งอยู่ถ้าคุณสลับออกไปแล้วคุณสลับเข้ามาใหม่เนี่ย Lamia จากขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นขั้นที่สองทันทีนะครับผมว่าขาวตรงนี้นะครับแล้วก็ออฟขาวเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเก็บเกจไวขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะครับต่อมาใน เอส เอส สาม นะครับผมเมื่อเวลาที่เราใช้ออฟขาวในร่างมนุษย์ของ Lamia ในขั้นที่สองนะครับผมตัวของ Lamia เนี่ยจะได้รับเกจ ulti เพิ่มขึ้นมาทันทีอีกยี่สิบเกจนะครับผมแล้วก็โบนัส damage ของ skill ออฟเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโจมตีเอ้ยโบนัสการโจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะครับต่อมาเป็นระดับ Triple S นะครับผมต้องบอกเลยว่า rank นี้เป็น rank ที่โกงมากๆของ Lamia นะครับผมก็เวลาที่เราสลับ Lamia ลงมาบนสนามแล้วนะครับผม Lamia เนี่ยจะได้รับออฟขาวในขั้นที่สองทันทีนะครับเมื่อเวลาเราใช้งานออฟขาวในขั้นที่สองนะครับ Lamia ก็จะได้เกรด ulti เพิ่มขึ้นอีกสิบหน่วยด้วยกันนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราใช้งาน ulti เนี่ยจะแรงขึ้นอีก สี่พันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น damage มืดนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราจะเก็บแต้มของตัว skill ของ Lamia ในร่างเอ่อโหมด ulti นะครับผมตัวเนี้ยจากเดิมเนี่ยมันจะเก็บได้แค่สามร้อยใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ยหกร้อยแต้มนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราใช้งานออฟสามออฟขึ้นไปนะครับผมหรือว่าการใช้งาน skill ของขั้นไอ้ skill ขาวขั้นที่สองหรือว่าขั้นที่หนึ่งเนี่ยจะแรงขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลยนะครับผมต้องบอกว่าออฟ Triple S ของ Lamia เนี่ยโคตรโกงโคตรโหดแล้วก็แรงมากๆนะครับใครจะปั้น Lamia เป็นตัว damage หลักนะครับผม Double S เอ้ย Triple S เนี่ยควรจะต้องมีแน่นอนนะต่อมา Triple S สามนะครับผมเวลาที่เรากดค้างตอนโจมตีในโหมดนางเงือกนะครับผม damage ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ damage การโจมตีค้างนั่นแหละนะครับแล้วก็ในระดับ Triple S หกนะครับผมเวลาที่เราใช้งาน skill ออฟขาวขั้นที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยแล้วก็ skill ของ Lamia นะครับผมก็จะแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในระดับ Triple S Plus นะครับผมเวลาที่ Lamia เข้าสู่ในร่างนางเงือกนะครับผมแล้วก็มีการกดใช้งาน off skill เนี่ยแต่ละ off skill ที่กดใช้เนี่ยจะเพิ่ม damage ulti เพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมเก็บได้สูงสุด สิบหก orb ด้วยกันนะครับผมก็คือก่อนที่เราจะใช้งาน ulti เนี่ยถ้าเรายิ่งกดเยอะเท่าไหร่นะครับผมตัว ulti ของ Lamia ก็จะแรงเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเท่านั้นตามจำนวน orb ที่เรากดนะครับผมสูงสุดไม่เกิน สิบหก orb ด้วยกันนะครับก็อันทั้งหมดนี้ก็จะเป็น rank Evolution ของ Lamia นะครับผม rank ที่ดีและคุ้มนะครับผมส่วนตัวผมมองว่าก็แค่ระดับ เอส เอส นะครับผมหรือว่าถ้าดีขึ้นอีกหน่อยนึงก็เป็นระดับ ดับเบิล เอส สาม นะครับผมแต่ว่าที่คุ้มแล้วก็ดีจริงๆก็เป็นระดับ Triple S อยู่ดีนะครับผมอันนี้เนี่ยคุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็จะทำให้ Lamia เนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นอีกเป็นเท่าตัวของระดับ ดับเบิล เอส เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะเปิด Lamia เป็นตัวอวยก็แนะนำเป็นระดับ Triple S นะครับผมประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นการจัด Memory แล้วก็การจัดอาวุธการจัดสัตว์เลี้ยงของ Lamia นะครับเราจะเริ่มมาที่อาวุธกันก่อนเลยนะครับตัวอาวุธของ Lamia นะครับผมแนะนำเป็น หก ดาวตัวนี้นะครับผมก็คือ Lamia จะสร้าง เอ ที เค ได้เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็การเก็บแต้มหอกหรือว่า Abyssal ของ Lamia เนี่ยก็จะเก็บได้ไวขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า หนึ่ง เท่าตัวนะครับแล้วก็เวลาที่ Lamia ใช้งาน orb ขาวนะครับผมในขั้นที่ สอง หรือขั้นที่ สาม ขึ้นไปเนี่ย Lamia จะเข้าสู่โหมด Matrix ทันทีนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือโหมด Matrix เนี่ยจะต้องไม่ติด cooldown นะครับถ้าติด cooldown อยู่ก็ไม่สามารถเข้าใช้งานโหมด Matrix ได้นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของอาวุธ Lamia ก็มีแค่สองอันนะครับผมแนะนำเป็น หก ดาวนะครับถ้าไม่มีก็ ห้า ดาวเหมือนเดิมนะครับผมต่อมาการจัด Memory นะครับตัวของ Memory เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นดาเกนโตสี่เซตอันนี้เลยนะครับอันนี้ดีที่สุดแล้วของเซต Lamia ตัวนี้นะครับแล้วก็อีก สองชิ้นที่เหลือเนี่ยแนะนำเป็นคอตตี้นะครับผมคอตตอนเนาะก็ใช้งานเกรด ulti ได้ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะเก็บเกรด ulti เร็วขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมคอตตอนตัวนี้ตัวแม่ทุกสถาบันนะครับผมใช้ สอง อันนี้ได้เลยนะครับแต่สำหรับคนที่มี Lamia ระดับ Triple S ขึ้นไปนะครับผมต้องการที่จะทำ damage รัวๆหรือว่าเอาไปปิดบอสนะครับผมผมแนะนำเป็นบัตลอนตัวนี้เลยนะครับสองเซตอันนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม damage เอ ที เค อีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ damage ธาตุมืดอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับก็สำหรับคนที่ต้องการจะปิดบอสไวๆหรือว่าคนที่มีระดับ Triple S ขึ้นไปใช้ตัวนี้ได้นะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีนะครับหรือว่ามีแค่ระดับ ดับเบิล S ธรรมดา S เดียวหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็ใช้เป็นคอตตอนดีกว่านะครับอันนี้จะรีดประสิทธิภาพของน้อง Lamia มาได้ดีที่สุดนะครับประมาณนี้เนาะในส่วนของการ Resonance นะครับผม Resonance ช่องบนเนี่ยผมแนะนำเป็น เอ ที เค นะครับจะเป็นอะไรก็ได้ขอแค่มี เอ ที เค ติดมานะครับเพราะว่าในส่วนของตัวที่เป็นธาตุมืดหรือว่าตัวที่สร้าง damage ธาตุเนี่ยเขาจะไม่ใช้ critical อยู่แล้วนะครับผม critical ไม่ได้นับเอามาเป็นตัวคูณ damage ของตัว damage ธาตุนะครับในส่วนของช่องล่างนะครับผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวของสร้างความเสียหาย ulti ได้แรงขึ้นนะครับผมหรือว่าเออซิกไปไหนเอ่ยนี่ Signature Move นะครับผมอันนี้เลยก็จะทำให้ตัวของ Lamia เนี่ยสร้าง damage ulti ได้แรงมากขึ้นนะครับแนะนำเป็นอันนี้ นะครับแต่ปัจจุบันผมยัง resonance ไม่ได้นะครับผมก็เลยใช้แบบนี้ก่อนมีแบบไหนใช้แค่นั้นนะครับต่อมาก็จะเป็นแนะนำสัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงก็แนะนำเป็นตัวของปาโลมาตัวนี้เลยนะครับในส่วนของ skill แรกของปาโลมานะครับผมอันเนี้ยผมยังอัพไม่เต็มนะครับผมถ้าอัพเต็มแล้วเนี่ยจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดเชื่องช้าลงอีก สองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยสองวินาทีนะครับผมอันนี้พูดผิดนะครับสองวินาทีนะ แล้วก็อันที่สองนะครับผมตัวของน้องปาโลมาเนี่ยจะสร้างความเสียหายธาตุมืดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถ้าเราอัพเต็มนะครับก็สรุปง่ายๆเลยคือ skill แรกเนี่ยสร้าง damage อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage น้อยกว่าแต่ว่าจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow นะครับส่วนอันที่สองก็คือสร้าง damage มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะไม่เกิดอะไรเลยก็มีแค่ damage แค่นั้นนะครับสำหรับในอันแรกนะครับผมก็จะเอาไปใช้สำหรับเอ่อศัตรูเพื่อหน่วงความเคลื่อนไหวของศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของอันที่สองก็จะเน้น damage pure ๆเลยนะครับก็ถ้าผมใช้นะครับผมผมก็แนะนำอันที่สองนะครับสร้าง damage ดีกว่าไอ้ตรง slow เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ต่อมาใน skill ของน้องนะครับผม skill option เสริมนะครับก็ผมแนะนำให้ใส่เป็นตามนี้เลยนะครับผม skill แรกก็คือจะทำให้เราเนี่ยสร้าง damage ได้แรงขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังอัพเลเวลหนึ่งอยู่นะครับถ้าอัพเลเวลตันเนี่ยจะสร้าง damage ได้แรงขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เลเวลที่สองนะครับผมก็คือเพิ่ม damage ของผู้ใส่อีก ยี่สิบ เอ ที เค หรือว่า ยี่สิบ หน่วยนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณอัพเต็มแล้วนะครับผมมันจะเพิ่มได้ถึง หนึ่งร้อย หน่วยทีเดียวนะครับก็ในส่วนของอาวุธนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เนาะก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังกันจนจบนะครับผมในส่วนของข้อมูลถ้ามีตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นเนี่ยก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีตกหล่นอะไรพวกนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะคอมเมนต์ไปเพิ่มเติมหรือว่ามีการสอบถามอะไรพวกนี้ก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าผมเห็นนะผมก็จะมาตอบให้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ไหนที่มีประโยชน์ผมก็จะปักหมุดไว้ให้เหมือนกันนะครับผมเอาไว้เตือนเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาดูกันนะครับผมแล้วก็ในช่วงนี้นะครับผมช่องผมเนี่ยโดนยิงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมทำให้ผมไม่สามารถที่จะลงคลิปได้ทันท่วงทีนะครับผมเพราะว่าอาจจะโดนยิงคลิปมันมีคลิปเก่าคลิปหนึ่งที่โดนลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลยโดนยิงไปนะครับตอนนี้ก็น่าจะหายแล้วแหละก็กลับมาลงช่องได้ตามปกตินะครับผมแต่ว่าในส่วนของ time stamp นะครับผมถ้ามันยังไม่ขึ้นเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมรู้ไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้ ระบบของ YouTube มันน่าจะมีการปิดกั้นอยู่นะครับผมไม่ให้ time stamp ของผมมันขึ้นนะครับแต่ว่าถ้ามันขึ้นเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเออคลิปเนี้ยเออหรือว่าในช่องเนี้ยก็จะน่าจะโดนปลดแบนอะไรพวกนี้แล้วนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังกันจนจบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในคลิปนี้ก็จากกันเท่านี้นะครับผมขอบคุณนะครับ